สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้มาตามที่เราสัญญากันแล้วนะคะ ที่ค้างไว้ถึงเรื่องศัลยกรรมนะคะ ที่เค้กลงรูปก่อนศัลยกรรมแล้วก็หลังศัลยกรรมนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดว่าทำกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง แล้วเค้กก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวรายละเอียดที่ชัดเจนเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้ ซึ่งมาแล้วค่ะมาบอกแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่เค้กลงรูปใน Facebook นะคะ เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมนะเค้กก็ต้องขอบอกตรงนี้ก่อนเลยว่า ตัวเค้กไม่ได้ต้องการเออชักจูงหรือว่าแนะนำให้ทุกคนศัลยกรรม แต่เค้กอะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เพราะตัวเค้กเองอะก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงที่อยากสวยด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องคอมเมนต์ใน Facebook นะคะ ตัวเค้กรู้ว่าเค้กอะลงรูปเป็นสาธารณะหรือ Facebook เค้กก็เป็นสาธารณะด้วยแหละ ใครจะมาคอมเมนต์เรื่องอะไรไงอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ก็ทำได้นะคะ แต่การที่เราเปิดสาธารณะเราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ขอบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะ ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าใครจะเข้ามาด่าเราอะไรยังไงก็ได้นะ แต่ตัวเค้กเองอะคือเจอคอมเมนต์หรือเจออะไรอย่างเงี้ยแรงๆมาก็เยอะแล้วก็คิดว่าก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่พอว่าเรามาอ่านเรามาเห็นเรามาเจออย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกแบบมันเจ็บแป๊บๆแซบในสวงอะนึกออกปะเออเราก็แบบว่าเออเวลาที่เราจะพิมพ์สมมุติว่าบางคนที่เข้ามาอย่างคอมเมนต์ใต้ภาพเงี้ยบางคนก็อาจจะเข้ามาแบบประมาณว่าอยากจะทำบ้างพี่เค้กทำที่ไหนอะไรยังไงโอเค ถ้าเราว่างเรายินดีจะตอบเหมือนในคลิปนี้เราต้องการที่จะมาตอบแบบรวบตึงใช่ไหมหรือบางคนอาจจะแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้เนาะผู้หญิงอย่าหยุดสวยเลยอะไรอย่างนี้อ่ะหรืออย่างบางคนที่เขาอาจจะไม่ชอบ หรือมันขัดหูขัดตาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเค้กจะบอกว่าคุณคอมเมนต์ได้ แต่บางทีอ่ะเราก็ต้องคอมเมนต์ให้เกียรติให้เกียรติเจ้าของ Facebook เขานิดนึงเพราะว่าบางทีเขามาอ่านอ่ะ เขาอาจจะคุณอาจจะนั่งพิมพ์อยู่คุณอาจจะไม่ได้เราก็ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ไงคะว่าคำพูดที่คุณพิมพ์มาหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น อย่างเช่นคำว่า เอ่อโตไปลูกก็หน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่หรอกอะไรเงี้ยหรือว่าแบบผู้ชายเขาจะมาคบเหรอผู้หญิงศัลยกรรมหรืออะไรอย่างอย่างเนี้ยอย่างบางคอมเมนต์นะคะที่ที่เม้นต์มาแบบเนี้ยเค้กก็รู้สึกว่าบางทีมันแรงไปบางทีคุณไม่ต้องมาคิดแทนเค้กหรอกถึงกับเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตหรืออะไรเงี้ยเค้กขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าถ้าการที่คนเราจะคบกันแล้ว หรือจะเป็นแฟนกันแล้วหรืออะไรกันแล้วเงี้ยคือเขาก็จะต้องบอกนึกออกใช่ป่ะว่าแบบนี่นะนี่นะฉันทำจมูกอ่ะนะเธอแกเนี่ยแกเนี่ยของฉันปลอมนะ อันเนี้ยเนี่ยนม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 ใหญ่เนี่ยแต่นมปลอมนะรับได้หรือเปล่าอย่างงี้เออเราก็จะต้องบอกกับแฟนเราแบบนี้ใช่ไหมคะแต่อะอย่างเค้กเยเค้กเค้กเยกว่าเฮ้ย โอ๊ยทะลึ่งจังวะอะไรอย่างงี้อ่ะอย่างอย่างอย่างอ่ะที่เราบอกไปนะแบบผู้หญิงศัลยกรรมนู่นนี่นั่นในเค้กขอบอกหน่อยว่าบางคนผู้หญิงบางคนสวยธรรมชาติสวยเลยเพียบพร้อมเลย แต่พอคบกันไปแล้วมันไม่ใช่เขาไม่ใช่คนดีอ่ะมันก็ต้องเลิกลากันไปอยู่ดี แต่กับผู้หญิงที่อาจจะศัลยกรรม หรือไม่ศัลยกรรมก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเขาก็อาจจะคบกันแต่งงานกันมีลูกกัน ส่วนเรื่องหน้าตาของลูกเนี่ยณวันนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่คงไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะถ้าวันหนึ่งลูกอยากจะแบบแม่หนูอยากจะทำจมูกอยากจะอยากจะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโอเคให้เขาไปทำแต่ก็คงจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เต็มที่เพราะว่าเชื่อว่าในวันข้างหน้าเนี่ย วิทยาการทางการแพทย์มันคงไปได้ดีมากแล้วฉะนั้นคุณไม่ต้องคิดแทนเราในเรื่องตรงนี้นะจ๊ะ
เพราะว่าเขารักกันเขาก็รักกันที่ใจ
อืมเพราะว่าคนคนเรารักกันรักกันที่ใจ
ลูกมันก็เกิดจากความรัก
ใช่ลูกเกิดจากความรักฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยว่าลูกออกมาจะไม่เหมือนพ่อแม่ลูกออกมาจะดั้งแมบหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคือเค้กว่าเราเราเลิกคิดตรงนั้นไปได้เลยนะเพราะคนเราคบกันคบกันที่ใจอยู่แล้วจะศัลยกรรมไม่ศัลยกรรมคบกันที่ใจอยู่ที่ใจนะอย่างบางคอมเมนต์นะคะก็ถามเค้กว่าเค้กทำอาชีพอะไรเพราะว่าดูจากการที่เค้กพิมพ์ไปอย่างเงี้ยคงจะต้องเป็นการศัลยกรรมที่ใช้เงินเยอะแน่แน่เลยอย่างเค้กก็บอกตรงนี้เลยว่าตัวเค้กเองเนี่ยอย่างที่บ้านก็บอกทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าบ้านเค้กไม่ใช่เป็นบ้านคนมีเงินนะตัวเค้กเองเรียกว่า เค้กตัวเค้กอะขยันทำงานทำทุกอย่างทำเยอะใช้น้อยนะคะแล้วก็เก็บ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 เงินส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บเงินแล้วตัวเค้กเองเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างเราคิดว่า เออเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะเป็นพริตตี้การเป็นพริตตี้เนี่ยมันก็ต้องมีการแบบส่งเสริมบุคลิกภาพปรับบุคลิกภาพค่อยๆทำค่อยๆทำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะอย่างที่เค้กบอกไปเนี่ยการที่เค้กทำศัลยกรรมเยอะๆอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ภายในระยะเวลาสั้นๆแต่เรียกว่ามันนานเหมือนกันกว่าที่จะทำมาได้แล้วการทำแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆแล้ววันนี้เราอยากจะไปทำจมูกแล้วนะวันนี้เราอยากจะไปทำ อะไรอีกแล้วนะเราอยากจะไปฉีดอะไรอีกแล้วนะมันไม่ใช่คือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมันมีมันมีมันมีปัจจัยว่าทำไมถึงจะต้องไปทำอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเค้กบอก อ่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะว่า ผ่านการทำอะไรมาบ้างเอาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแล้วกันอย่างอย่างตรงหัวนะคะตัวเค้กก็ต่อผมอันนี้อันนี้การทำทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเป็นศัลยกรรมนะแต่หมายถึงว่าเราเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองอะอะไรบ้างนะเค้กก็บอกเลยว่าอย่างผมตัวเค้กเองก็ต่อผมแต่ว่าตอนนี้ก็เอาออกแล้วเพราะว่าการที่เราต่อผมมากๆเห็นไหมบอกแล้วว่าทุกอย่างมันมีผลดีผลเสียหมดนะจริงๆคลิปนี้ถ้าดูต้องดูให้จบนะจะได้รู้ว่าศัลยกรรมมันก็ไม่ได้มีแค่ข้อดีข้อเสียมันก็มีนะจะได้ดูจะได้รู้ทุกอย่างทั้งสองมุมนะจ๊ะอ่ะอย่างเอ้ยแต่การต่อผมก็ไม่ใช่ศัลยกรรมป่ะ
มันก็นั่นแหละคือการปรับเปลี่ยนธรรมชาติ
ก็เรียกว่าการปรับเปลี่ยนเอ่อการปรับเปลี่ยนบุคลิกทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีข้อเสียฉะนั้นก็ดูให้จบนะจะได้รู้ว่าเอ๊ะกำลังกำลังอย่างบางคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปทำอย่างนี้จะไปอย่างนี้ดีไหมก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบจะได้ตัดสินใจตัวเองได้ด้วยว่าฉันจะยังไงต่อไปดีอ่ะอย่างต่อผมเนี่ยตัวเค้กต่อผมมาประมาณห้าปีแล้ว ต่อจนตอนนี้ผมต่อตลอดจริงๆจนผมนะคะถ้าใครสังเกตเห็นนะข้างหลังผมเนี่ยมันบางมากหมดแล้วแล้วผมขาดมาก
ต่อตลอด ขาดด้วย
คือต้องการได้รับการบำรุงอย่างแรงเลยตอนนี้นะคะแล้วทุกวันนี้ที่ออกงานบอกตรงๆเลยว่าเราต่อ hairpiece เราก็พูดกันตรงๆนะคะแต่เราก็ต้องต่อแบบ professional หน่อยนะ hairpiece อะไรอย่างเงี้ยการไปทำงานก็ต้องเป๊ะทุกอย่างแต่ถ้าเราหยุดเราไม่ทำงานเงี้ยเราปล่อยให้ผมมันได้พักผ่อนบ้างนะคะเดี๋ยวมันจะอยู่กับเราไม่ไม่ถึงอายุเยอะๆแล้วก็เรื่องสีผมอ่ะถามว่าพี่เค้กทำสีอะไรพี่เค้กขอบอกเลยว่าไม่ได้กักแต่บอกตรงนี้เลยว่าไม่รู้ตอนแรกมันมาเป็นบอลเทามันมาเป็นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันกลายมันเป็นสีอะไรไปแล้วตอนนี้เค้กไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะว่า
เรื่องสี ไม่มีชื่อ
มัน มันเริ่มต้นจากการกัดสีผมพอการกัดสีผมแล้วลงสีอะไรไปอย่างเงี้ยเค้กก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดสีอะไรขึ้นมานะเอาเป็นว่าถ้ารู้สีที่แท้จริงหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกตลอดไม่กักนะแล้วก็เลื่อนลงมาที่คิ้ว อย่างคิ้วเนี่ยเค้กให้แม่สักคิ้วให้การสักคิ้วของเค้กก็สักหลายครั้งนะเพราะว่าบางที มันก็ไม่ชอบทรงนี้ไม่ชอบทรงนี้แม่ก็จะแก้ให้ตลอดถ้าใครจะสักคิ้วก็ถามคุณแม่ได้ขอบตาสักปากอีกอย่างหนึ่งที่ถามถามคนถามกันเยอะมากว่าตาทำที่ไหนตาไม่ได้ทำพ่อกับแม่ทำให้อู้อันนี้ภูมิใจมากเลยภูมิใจนำเสนอมากเลยว่าตาฉันไม่ทำนะเธอแต่ในวันข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าตาเค้กหนังตาค่ะมันเริ่มจะมามา ปิดชั้นตาแล้วอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะต้องดูว่าคุณหมอเขาจะว่ายังไงในอนาคตนะคะอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็เรามามาถึงเรื่องจมูกที่ทุกคนถามกันมามากเลยจมูกเค้กผ่านการทำแกนมาทั้งหมดสามครั้งตัดปีกจมูกสองครั้งเติมปลายหยดน้ำด้วยกระดูกใบหูนะคะอีกหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวเค้กจะบอกเลยว่าครั้งแรกที่เค้กทำเนี่ยก็คือตอนอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ที่ เอ็ม ดี คลินิกนะคะที่นี้แล้วก็ทำมาตอนนั้นเราเป็นเด็กนะเราเป็นเด็กการทำจมูกเนี่ยคุณหมอเขาจะยังไม่ทำให้เราเยอะหรอกเขาจะดูจากโครงหน้าและดูจากอะไรอะไรของเราก่อนก็จะใส่มาให้เรานิดนึงแล้วปีกจมูกก็จะบานถึงนี้ครึ่งหน้านี่นะก็พอโตขึ้นมาหน่อยเริ่มทำงานเริ่มทำงานเลยนะคะทำจมูกครั้งแรกก็ทำงานเลยทำงานแล้วก็ค่อยๆเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินจน เรามาแก้จมูกครั้งที่สอง แก้จมูกปุ๊บพอเราแก้จมูกปุ๊บก็ก็พักไปอีกเก็บตังค์ไปอีกสักพักหนึ่งก็เริ่มตัดปีกจมูก แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดว่าเราก็ ด้วยความแบบลองผิดลองถูกอะเราอยากจะโอ๊ยมันยังไม่สุดมันยังไม่สุดนะตอนนี้ได้รับความเป็นเด็ก ฉีดฟิลเลอร์ เจอฟิลเลอร์ปลอม จมูกเน่าต้องเปลี่ยนใหม่เพราะตอนนั้นบวมเป็นนาเนียน่ากลัวมากทำงานไม่ได้เลยค่ะความรู้สึกแบบเข้าใจความรู้สึกของคนที่อยากฆ่าตัวตายเลยนะว่าพอไม่สวยแล้วแบบ มันอยากฆ่าตัวตายมันเป็นยังไงคือมันเครียดทุกครั้งที่ส่องกระจกดูแบบมันจะร้องไห้ตลอดเวลาแบบไม่ได้พอหลังจากนั้นเรารีบไปหาคุณหมอประดิษฐ์อีกเหมือนเดิมการทำจมูกสามครั้งเนี่ยทำกับคุณหมอคนเดิมคือคุณหมอประดิษฐ์ที่ เอ็ม ดี คลินิกนะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากจนปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนมาใส่เป็นแกนเนี้ยแกนเนี้ยแกนเนี้ยก็บอกคุณหมอว่าขอโด่งๆคุณหมอครั้งสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วเจ็บแล้วจะไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะไรเงี้ยคุณหมอก็ใส่มาให้จนปัจจุบันนี้แล้วเอ่อจมูกถามว่าทำไมแล้วก็หลังจากนั้นก็เออยังยังไม่ได้ตัดปีกแอบมึนแล้วก็ปลายหยดน้ำได้แต่ใดมาก็คือพอทำจมูกไปปุ๊บจมูกเนี่ย มันอยู่กับหน้าเรามันเปลี่ยนนะมันจะมีการหดตัวรัดตัวหรืออะไรเงี้ยมันเปลี่ยนและแค่รู้สึกว่าปลายของเรามันไม่มี